เจ้าลูกแกผู้น่าสงสาร ข้าได้เตรียมร่างกายที่ศักดิ์สิทธิ์ที่สุดเอาไว้ให้เจ้า มันได้เริ่มขึ้นแล้ว
ขึ้น มันได้เริ่มขึ้นแล้ว
โอ้ยอะไรอีกล่ะเนี่ย
อืม
เฮ้ยหยุดได้แล้ว นี่ยังกี้ นายชื่ออะไรอ่ะ
ลีออน
เป็นคนไม่ค่อยพูดสินะ ฉันลูอิสเซราเดาว่าทั้งนายและฉัน คงเลือกมาพักร้อนผิดที่ซะแล้วละ หยุดได้แล้วนายขยับฉันก็โดนลาก และฉันโดนลากมามากพอแล้ว ฉันรู้ว่านายคิดอะไร พนันได้เลยว่านายเคยผ่านอะไรแบบนี้มาสินะ ให้เดานะ นายคงมาตามหาใครบางคนใช่ไหม หรือบางทีอาจจะเป็นซินยอริต้าที่หายตัวไป
เด็กสาวเหรอ พูดมา เดี๋ยวนี้
ก็ได้ ฟังนะ ได้ยินว่าพวกมันย้ายที่ซ่อนของเธอ
ย้ายเธอเหรอ
จะไปรู้ละแต่หลังจากนั้น
ที่ไหน
ฉันเห็นพวกมันกำลังลากใครสักคน ไปที่โบสถ์เก่า โอ้ยเจ็บโอ้ยโอ้ยต้องมาติดอยู่กับคนแบบนายเนี่ยมันไม่ดีแต่ว่า โอ้ย
เอ๊ หนี
เฮ้ยนี่เรายังคุยกันไม่จบ
คราวหน้านะอามีก่อน
ให้ตายสิ พวกมันเอาของฉันไปหมดเลย
ใช่ หมดเลยฮะ เกลี้ยงกระเป๋า
คอนโดวันถึงรูส พบตำแหน่งเบบี้อีเกิลแล้ว เหมือนเธอจะถูกขังอยู่ที่โบสถ์แห่งหนึ่ง
เยี่ยม นั่นข่าวดีเลย
ผมได้ข้อมูลมาจากชายคนหนึ่ง เขาบอกเขาชื่อว่าหลุยส์เซรา ผมว่าหมอนี่มีอะไรแม่งๆ ช่วยเช็คประวัติเขาให้ผมที
รับทราบคอนโดวัน ฉันจะลองหาดูให้ ระหว่างนี้ นายหาทางไปที่โบสถ์ให้ได้
รับทราบ ผมกำลังอยากสารภาพบาปอยู่พอดีเลย คอนโดวันเลิกกัน
กำลังอยากสารภาพบาป สารภาพว่า ว่าอะไรดีวะ อืมฮึฮึ ไม่ ไม่สุภาพเลยนะครับ เข้าข้างหลังเนี่ย โอ้ย จังหวะสวนพอดี หนู จิ้ม จุ่ม หนูอีกตัว จิ้ม จุ่ม อ่า สวัสดีครับ โอ้มีพาง มีพาง แต่ยังมีซ่องชิง
โทษที พื้นลื่นสินะ
มันวิ่งวนเก่งจังเลย ถึงเมฆจะหักแต่ก็ยังมีช่องเชงอ่ะ แล้วก็ วิ่งไปแล้วจ้า แมว ปลาไหลปลาไหล โอเค
ขอของฉันคืนแล้วนะ
แล้วก็เก็บ เก็บดีๆ อืมค่อนข้างรู้สึกโลกใช้ได้ เหมือนเดิม <laughs> โอ้โจ้ด้วย อืมเปิดประตูกัน ครับ กำลังจะถามเลยขนาดนี้แล้วยังไม่ยังปิดไม่นั่นอีกเลยหันไปปิดพอดี
เชิญทางนี้เจ้าคนแปลกหน้า
<laughs>
ใครอีกวะนั่นน่ะ
Over here, stranger.
ไหนมาซื้อขายกันหน่อยสิไอ้รูปหล่อ เฮ้ดีมากเจ้าคนแปลกหน้า มีของใหม่มาให้เชยชม
ไม่เชยชม ไม่เซยสม สมิธอะ
ทั้งกัดฟันทั้งขยี้ตา ค่อยๆเลือกใจเย็นๆ
ขายของขายมีอะไร ขายก็มีเต็ม
จะอัญมณีหรือเศษขยะมันก็ไม่ต่างกันหรอก แต่ราคาน่ะเหรอ มันก็ขึ้นอยู่ที่ว่าเราตกลงกันยังไง ทั้งหมดแค่นี้ใช่ไหม
อาจจะแค่นี้ก็ได้
อย่าเพิ่งรีบตายหาไปซะก่อนล่ะ
อืมไม่ได้ดูแบบซับไซต์มาด้วยมันเลยไม่แปล แต่ก็ช่างเถอะ อืมอืมอืม
ที่นี่มันที่ไหนกัน
อืม อืม อืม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  เฮ้ย เดินเพลินไปหน่อย
โทษทีพื้นลื่นสินะ
แมว มาเก็บของกัน ต่อไปคนเจ้าจะออก ต่อไปคนเขาจะออก อืม เฮ้ย <laughs> วิ่งมาพอดี ระเบิดใส่หน้าเลย ยืนกันเยอะๆนั่นเลย โอ้โห นวเนีย นัวเนียจัดเลย นัวเนียจัดเลย กุญแจ อืม
ไม่เลวใช่ไหมะ
โอ้
มากันไม่หยุดสักที
เอาเอา ยืนเมื่อกี้ล้มไปแล้ว มากันเยอะชิบหายเลย มากันคกเยอะเลย อุ้ยระเบิด ของอันตรายอย่าเล่น ก็บอกว่าอย่าเล่น เปี้ยง ชอบภาคสี่รีเมคสุดละ อืมอืม เปี้ยงได้
โทษที
ก็ยังได้ มากันเรื่อยๆเลย
ไม่เลวใช่ไหมะ
แมว โอ้โห สับตีนแตกเพื่อวิ่งมาหา อือหือ
ไปตาย
มีดน้อย มีดทำครัวหักหมดแล้ว แล้วเราไม่ต้องผ่าเลย เปี่ยง หลังก็มาอีก เปี่ยงป้าง ได้ยิงตัวหน้าโดนตัวหลังอีกแล้ว เออ
ร่วงไปหนึ่ง
เฮ้ย มึงยิงไม่โดน อืม ขวานมาจากไหน อืม ป่าละจ้า ใครจะอยู่ก็อยู่ไกลปูฮะ ข้างบนข้างบนอุ้ย มาจะดูข้างบน อืม มีการหลอกอืมการหลอก
มีอีกไหม
ถ้าถามว่ามีอีกไหมวิ่งมาแล้วนะ เขาบอกว่าห้ามเล่นไงฮะ เห็นไหมมันโดนตัวเองเลยนะ ขึ้นมาทำไมลงไปก่อน มันจะขึ้นไปทำไมบอกให้ลง ยังไม่หมดอีกเหรอ เยอะแท้ กระสุนจะหมดแล้วเนี่ย ยิงพลาดไปเยอะด้วยแหละ นะ มาอีกแล้ว บอกว่าห้ามเล่นไงครับ อืม เห็นไหมโดนตัวเองเลยนะ หมดปุ๊บเงียบทันที แล้วเงียบจริงไง
กำลังรออยู่พอดีเลยสหาย ได้เครื่องมือคุณภาพสูงมาแล้ว เอ็งคงไม่อยากจะพลาดมันไปแน่ๆ ยินดีต้อนรับ โอ้ อยากจะซื้ออะไรดี
ไปซื้อครับ
กลับมาเอี่ยมเหมือนใหม่
มาซ่อม
โอกาสหน้าก็แวะมา
Come back anytime. ยิงนี่ปุ๊บมันรู้ตัวแน่นอนนะ เปี้ยง
เรียบร้อย
นั่นแน่ ทำลูกใหญ่แล้วกัน ผสมแล้วกินไปเลย อืมอ๋อ ตรงนี้อีกา พาไปรุ่น โอเค ตอนนี้ไม่โดนฮะ อันนี้ อ่านไม่ออก เนี่ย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  เสียงคนทุกคนนะเมื่อกี้ นี่ไงคุณคุ้นน่ะ ไปละจ้า ไปละจ้า แป้มก็ให้
มากันไม่หยุดสักที ในที่สุด
ว้าย นี่ก็วิ่งพุ่ง วิ่งตรงมาดิ่งมาแล้ว
ร่วงไปหนึ่ง
วันดาว ล่วงไปอีกหนึ่ง
โทษทีพื้นลื่นสินะ
ยังเก็บของไม่หมดเลยกลับไปเก็บอ่ะ <laughs> ได้ยินเสียงอยู่นะเอ๊ะ เอ้ย มัวแต่ดูข้างบน ไม่ดูข้างล่างเลย งั้น ห้องใต้บันได โอ้ ขอโทษที่รบกวนคนขี้ครับ สองนะ โอ้น้ำ โอ้เรือนปิด ปิดจมูกเลย
บ้านไม่ได้ล็อกแน่นหนา เจ้าของบ้านคงแวะไปไหนไม่ไกลนะ
เจ้าของบ้านคงอยู่แถวนี้แหละ
รูปภาพโบราณงั้นน่ะ
เตรียมตุ้งแช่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  นี่ก็ลูกครอบครัว เปิดแล้วนะ ไว้หนี ไข่ ระเบิด น้อยหนา เกียร์อะไรล่ะครับ เกิดอะไรขึ้นล่ะครับ ไม่รู้เรื่องเลยครับ อะไรเอ่ย จัดเรียงให้เรียบร้อย ว้าว โอเค ไหนหน่อยหน่อย ในอะไรบ้างในกุญแจ แหม สวิตช์ลับ มีบันได ซึ่งยังขึ้นไม่ได้ต้องใช้สองคน เก็บกุญแจมาก่อน
ดูเหมือนเลือดเจ้าจะตอบรับพรแล้วสินะ
เฮ้ย ผู้สาวบ้านใด ไม่ผู้สาวเจ๊ ใช้คำว่าเจ๊ดีกว่า เจ๊ ร้ายทุกคน
พอเหรอ ในเลือดฉันเนี่ยนะ
chapter สองจบไปแล้ว ใช้เวลาไปสิบหกนาที จัดไปสี่สิบแปดตัว ไม่ได้ แม่นยำ แปดสิบสี่จุดสี่เปอร์เซ็นต์ก็โดนไปหก เอ้า ชับหนึ่งก็โดนไปหก ชับสองก็โดนหกแล้ว
รูสถึงคอนโดวัน ฉันได้ข้อมูลของลูอิสเซราที่นายขอมาแล้ว ดูเหมือนว่าเขาจะเป็นนักวิจัยของอัมเบรล่ามาก่อนนะ
อัมเบลล่าเลย น่าจะปล่อยให้มันตายอยู่ในกระสอบนั่น
<laughs> ฉันส่งรายละเอียดให้แล้ว ลองไปดู ไม่ว่ายังไงเบบี้อีเกิลก็สำคัญที่สุด
รับทราบ ผมกำลังจะไปที่โบสถ์คอนโดวันเลิกกัน
อ่าเออ อ่า ค่อยแล้วกัน โอเคก็เล่นมันได้สักพักแล้ว กับ part ในวันนี้ขอจบเพียงเท่านี้ครับผมถ้าชอบกด Like กดแชร์อะไร กด
นี่แกก็โดนด้วยงั้นเหรอ
subscribe กดกระดิ่งให้ด้วยครับผม ไว้เจอกันใหม่ part หน้านี้อัดมา สอง chapter ใช่ไหมตัดเป็นสองตอนแหละ บ๊ายบายครับ
ดูแลตัวเองด้วยนะพวก
โดนเอง